ทนมาตั้งนานโกนหนวดแล้วบาดไม่เรียบเนียนจนได้ลองใช้นี่ครับ เครื่องโกนหนวดไฟฟ้า Philips S หนึ่งพัน กับ สาม ข้อที่คุณรู้แล้วจะลืมมีดโกนแบบเดิมๆไปเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง โกนแล้วไม่บาดอีกต่อไป เพราะใบมีดของเขาเนี่ยจะอยู่ใต้ฝาครอบที่ป้องกันใบมีดกับหน้าของเราครับ และยังลดอาการระคายเคืองผิวและรอยแดงๆอีกด้วยนะฮะ ข้อที่ สอง โกนสม่ำเสมอ เรียบเนียน ไม่ระคายเคืองผิว เครื่องนี้มีใบมีดถึง ยี่สิบเจ็ด ชิ้น ทำให้โกนได้อย่างสม่ำเสมอ เรียบเนียนมากๆครับ ข้อที่ สาม โกนเข้ามุมต่างๆ ที่เข้าถึงได้ยาก ด้วยหัวโกนปรับได้อิสระ และอยู่ในทิศทางต่างกัน ทำให้เข้าถึงบริเวณที่เข้าถึงยากได้ครับ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด มาพร้อมระบบชาร์จไฟรวดเร็วใน ห้า นาที ก็เพียงพอต่อการโกนหนวดหนึ่งครั้ง และเมื่อชาร์จ สี่สิบ นาที จะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ ใครอยากได้ตามไปกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยฮะ